ครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับรังสิตมันร้าย
ว้าว
By เซไกณรังสิต
You're listening to DJ Bang Remix.
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องเดี๋ยวก็ท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหนูที่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อย่าแซมแรมโหเธอแลคโตบาซิลัส รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องเดี๋ยวก็ท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม By เซไกณรังสิต
You're listening to DJ Bang Remix.
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องเดี๋ยวก็ท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมัน ร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหลวงพี่เสก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อย่าแซมแรมโหเธอแลคโตบาซิลัส รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวก็ท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทีไม่มีผัวใช่ไหมรังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มเพื่อนๆของเจสีนะครับในชุดการแสดงรังสิตมันร้ายนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับเดี๋ยวเราจะมีมอบ ของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ ครับผม เดี๋ยวรับของจากเฮียอาก่อนนะครับ ท่านประธานนะฮะสามัคคี44นะครับ ครับ ครับผมเดี๋ยวให้ ผู้แสดงของเราได้พักหายใจนิดนึงนะครับเอาออกซิเจนไหมครับ ขอออกซิเจนหน่อยนะครับ ครับผมเดี๋ยวขอเชิญเฮียตือนะครับคุณพัสพลนะครับมอบรางวัลให้กับผู้แสดงด้วยนะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับ
ขอเชิญนะครับ
ยังเรี่ยวแรงยังเหลืออีกเยอะนะครับเรี่ยวแรงยังเหลืออีกเยอะนะครับรุ่นนี้รวมกันนี่ก็ประมาณ เกือบพันปี นะครับ ครับผมรับรางวัลนะครับผมจาก คุณพัสพลนะครับหรือเฮียเตอร์นะครับของเรานะครับ นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะ ทำพิธีในการ อวยพรวันเกิดเฮียณรงค์นะครับผม อีกสักครู่นะครับหลังจากเรามอบรางวัลใน ช่วงนี้นะครับผม นะครับเฮียเตอร์ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับ
ถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ เจสีนะครับ เฮียณรงค์ครับเฮียณรงค์ครับ
เรียนเชิญเฮียณรงค์นะครับ
ถ่ายรูปครับ นะครับ ยื่นซองมาด้านหน้าครับยื่นซองมาด้านหน้า เวลาช่างภาพเขาบอกให้นับเลยนะครับ1 2 3ช่างภาพนับบอกให้นับหน่อย ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม นะครับ